อาศัยสวัสนาอย่าเฝ้าละวนหลวงที่แม่อู้
สวัสดีครับสวัสดี เอฟซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับล่าสุดนะครับ ก็มีพระ
อู
อาจารย์มานะครับ
แม่นใจว่าสิเลื่อนพวกแม่คนเดียวเลี้ยงบ่ได้กระตำถอนบ่สะอ่อนนะเจ้าอยู่น้ำไฟเดือดร้อนยามนอนนั่งบ่เป็นสุขเจ้านี่ไปสิคายทุกผมอยู่สุขก็มีเจ้าเป็นข้าวปานเขาเห็นไอ้บ่ได้แต่งบ่เปลืองต้มอ้อมแจงอยากกินหยังก็ยินทองบอกคือเจ้าผู้อยู่นา
อาจารย์มาจากพิษโลกนะครับพิษโลก เจ้าคุณนะครับเจ้าคุณ
นะเสียอย่างบ่ได้ซ้ำข้าแต่แม่มาขันขวางดวงของผมกำลังเฮืองแม่พันมาละขัดไว้ ให้เจ้านี่ไปดู ไปเดี๋ยวนี้อยู่เห็นอย่างคนไหลกา โทษว่าสั่งมันดาบ่อยากบังหอดหน้า อดนี้ว่า อย่าอยู่ร้อนนั่นละเด้อ นะเอียเนี่ย แม่เอ้ยไปนี้ไปสิกลับไปเด้ออันพ้นเผานางหยาบนางมึนคืนอ่าคอยเลี้ยงเจ้านี่ก็สิเสียเงินเสียทองอะไรเจ้าก็ต้องมาอยู่นี่ดอกแม่นเฮือนซ่านหลังนี้ก็เป็นของไฟเบิดเจ้าสิไปตายสิกลับไปเฮือนกูนั่นน่ะบ่แม่นแม่อยู่เล่นๆเด้อนี่ไปสิกลับไปเด้อแม่ได้ออย่าไปเห็นไหนตายเจ้าเด้อไปเด้อไปเด้อ
เออ บัดนี้มันตาเจ้า ได้ฟัง คำจะได้เกิดมาแล้วละลาม
เกิดใส่ก็ได้ดอก
คุณมีรุนป้าหนักหนึ่งผู้กาคา ลำเดือ บ่เดาอย่างมา
บรรยากาศล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ก็พระอาจารย์นะครับ มาจาก น่าจะมาจากพิษณุโลกนะครับ เจ้าคุณนะพิษณุโลก เจ้าคุณนะครับ มาจากพิษณุโลกนะครับผม นี่มาตามหานู่นนี้นะครับโอ้โหเจอแล้ว หาลง เอาไปหาลุงพลที่ร้านกาแฟนะครับ <laughs> ข่อยบอกเจ้าแล้ว
ให้ผู้นำท่านนี่จงทำดีอย่าเกินลวง
ไอ้นี่
ถ้าคุณคุณตัว
เนี่ยอัปเดตล่าสุดนะครับช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายเดี๋ยวเย็นนี้เรามีนัดกันนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเรามีนัดกันที่วังปู่ปาริจิต นาคราชนะครับซึ่งพระอาจารย์ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับพระดังๆหลายท่าน
จงเดินทางความวาง
รถรถนี่ผู้ใดอ่ะไม่กล้าขี่เลย
ตวนมันดาแก้ว
ครับนี่อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด
ก็ดินหัวจะมีบาง
ที่นาลุงพลนะครับผม
ลาข้ามกับลาย แม่นี่บ่อยากไกล จังอะไรห่วงเจ้ากันกายเจ้า
บรรยากาศตอนนี้ บ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่ง
ไอ้ห่วง หานั่นละนามลูกกา
ก็เดี๋ยวสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเดี๋ยวเรามีนัดกันนะครับที่ วังปู่ปาริจิตนะครับ เริ่มงานบวงสรวงนะครับเริ่มงานบวงสรวงรอบเย็นนะฮะ
บุญตาเอ้ยเป็นจังไดแม่กับวันนี้จากเจ้าจากเฮียนท่านบ้านจอง
นี่บรรยากาศสวยๆนะครับที่นาลุงพลนะครับเชิญชวน เอฟซี
ไว้น้องย่ามแม่ว่าเจเต่าเจ้าผู้เดียวลูกหลาน
สายบุญ ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาลุงพลป้าแตนนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางมาโดยสวัสดิภาพนะครับเรามาเจอกันช่วงเย็นนะครับ
เจ้ายังไม่ได้ขาดที่แม่เลยเนี่ย
ที่นาลุงพลนะครับเมื่อกี้นะครับก็มีพระ
โอ้ยขาดหยุดหยุดหยุดเศร้าเศร้าได้เท่าเอ้ยบ่ได้เด็ดขาดมีเงินเจ้าบ่ได้เจ้าอยู่ไปก็เปลืองเขาเปลืองน้ำเสียประโยชน์ซื่อ
อาจารย์ชื่อดังนะครับ เจ้าคุณเนาะมาจากพิษณุโลกนะครับ ก็มาร่วมบุญ กับ ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งก็สาธุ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 นะครับผม
ซอยการซอยงาน กับบ่พอสิได้ย้อนดอกใครในแต่กินกับเชี่ยวหมากเท่านั้นเจ้าหนี้เด้อหนี้เด้อไปสิกับ
ซึ่งพี่อนุวัฒน์ก็อยู่นะครับต้อนรับอยู่นะครับ
แม่กะเฒ่าแก่แล้วแม่บ่อยู่
กับลุงพล
ให้แม่อยู่น้ำนี่แหละบุญตาเอ้ยอีกบ่โดนแม่คงตายคือเจ้าเอานั่นล่ะ
เศร้าเศร้าจังไดก็บ่ให้อยู่บ่ให้เศร้านี่มันเฮียนของข่อย แล้
อืมก็ประมาณนี้นะครับ
วบัดนี้
บรรยากาศ สดๆเรียวๆ ที่นาลุงพล
เออโลกเฮาหมุนอยู่เรื่อยดอกใน โลกละสงสารมีการกินการทานดอกความการนอแดนไต
อัปเดตล่าสุดนะครับ
นะสะไปไหนคือกันให้ละทำทั้งละสั่งสอน
ก็มีการเทศนะครับนะตอนนี้ มาตอนนี้ก็มีการเทศ
ซอยกันกัน ยอ โลกกดลงออกให้ได้
เทศนาของพระอาจารย์อยู่นะครับ
จิตใจ เจ้าละผ่องใส
ได้ฟังบรรยากาศเรื่อยๆแล้วก็ดูองค์ปู่ไปนะครับผม
นะในตอนนี้โยมพ่อและโยมแม่เพิ่นก็ได้ละปัจจัยดอกมาแทนสมภาร ปัจจัยดอก มาทำต้องการบุญหนุนน้ำและตอบสนองในตอนท้าย
ครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับ
บรรยายพ
บรรยากาศล่าสุด
รเป็นก่อนให้มีใจมีจอ
ที่นาลุงพลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดอกไฟเย็นผู้หา
อันนี้คือป้ายนะครับป้ายงานนะครับป้ายงาน
ให้ไกล เวลา
ป้ายงานที่
นี้
ลุงกับป้าขึ้นไว้นะครับ โอ้มันมีรถหรูมานะครับรถหรู
นะ โศกอยู่ในโลกนี้ถึงที่ไปโศกเด้อพอเดินสนุกงามอยู่ตกตามใจอยู่ทางไหน
ฮะ เนี่ย ลุงก็เดินนะครับลุยงานทั้งวันนะวันนี้ลุยงานทั้งวันสามวันแล้วนะครับสามวันแล้ว
สวัสดีมีใจ ให้มั่งคูณเงินล้านนะด้วยผลทานเจ้าก็สร้างศิลธรรม
ก็อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุด
เจ้า
บรรยากาศสดๆนะครับเรียวๆ
แดงเศร้าเย็นสายใบแรง
ที่ นาลุงพลนะครับที่นาลุงพล
องอินทาอยู่สันฝ่ายมองหน้าดอกลำมา นะไปอินทาอยู่สันฟ้า เทวา อยู่ภูมิสถานเอาเทวดาอยู่สันฟ้าเทวาอยู่ภูมิสถานให้มารักษาการทุกระวังแรงเศร้า
ดูบรรยากาศสวยๆนะครับ
ให้มารักษาเจ้า ศรัทธา อย่าได้ห่างลาบุญที่เจ้า ละก็สร้างละปังนี้ นะ หง จา เออจังหวะในตอนนี้เปิ้นว่าไฟ ละไม่ เพิ่งว่าใจ เผาจีละแม่เอ้
เก็บช็อตเก็บช็อต
ยความโมเขายัง
เต๋อเจ้าคุณบ่เต๋อ
จนตามัวมืดมัว
พาเจ้าคุณบ่ อยู่พิษโลกอ่ะ
บ่มีมือสว่างตา
แม่นพาพี่โลกมา แต่ว่ามาแล้วบ่
เออ
ไปแม่
ไอ้ทายแล้วทายแล้วตอนลงมาแล้ว
นะ อวิชชาละมังนามองเห็นแม่มันดาป่าผาน้อยเปลือกขี้เท่า
ก็เลยถามนะ ไอ้บ่ได้ไปน้ำมือน่ะ มันขี่เบนซ์มาเลย
จางแม่นสังอีแก่เท่าจำใจว่า
โอ้ยเต๋อนะครับโอ้ยเต๋อวิ่งมาเลย
อะไรหนี
ดูไอ้เต๋อบรรยายแล้ว
นะแม่เอ้ยแม่ได้ยินบ่หู บ่ต้องอยู่ดอกบ้านนี้เพื่อนเขา
เอาเต๋อ
ที่ลาทามันโอ้ บ่อยากรู้บ่เห็นโปรดให้สั่ง กันแห่งนายหนีไปตายให้มันออกยืนอยู่ แห่งแห่งนายเดี๋ยวให้ที่เจ้าตายครับ